สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า พากันเข้าสวนปาล์ม หาอยู่หากินตามธรรมชาติเหมือนเดิมพี่น้อง
พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งต้นหน่ออือทือ แต่บ้านสติ๊กเอิ้นกะทือจ้ะ แต่บ่รู้ว่ามันออกหรือยัง เพราะว่าฝนตกนำบ่าวเคนเนาะ
แม่น
ปกติฝนมาแล้วมันสิออก แต่แปลงนี้มันสิหลาย สติ๊กเอิ้นเป็นแปลงได้จ้ะ แปลงปาล์ม มันสิออกหลายแปลงนี้ กับแปลงปาล์มสูงแปลงนึง ต้องมาเลาะเบิ่งก่อนจ้ะว่าปีนี้มันออกหรือยัง
พากัน
เท่าที่เดิน
หาเก็บผัก
ยังบ่เห็น อ่ะ เดี๋ยวเลาะก่อนจ้ะ เจอค่อยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ เดี๋ยว ป๊าด หมากอันนี้ออก โอ้ ในง่าเลย
ป๊าด
แต่มันยังอ่อน
มันคือดกแท้ หมากเนียง ลูกเนียง เต็มต้นเลย มันยังอ่อนอยู่ เจอละ หน่ออือทือ โอ้ มีหน่ออ่อน เริ่มออกได้นี่
เริ่มออกแล้ว
อ่อนหมดเลย มันแตกใบใหม่
เริ่มออกละ เจอสี่หน่อ ไป เดี๋ยวไปเลาะหากันต่อจ้า
โอ้ หลายหน่ออยู่
ผักชุ่ม
หน่อพอดีกินเลย เพิ่นมีหัวอยู่ใต้ดินเด้อพี่น้อง
มีอือทือมีสองสีด้วยจ้ะ มีสีขาวกับสีแดง สีขาวสีแซ่บกว่าสีแดง เด้ อันนี้หัวจะเป็นสีขาวหรือสีเหลือง ออกเหลืองๆ
หน่อพอดีงาม
เอาไปกินกับแจ่ว เด้
ผักตามธรรมชาติ หน่องามอีหลีเนาะ หน่อแตกใหม่
แตกใหม่ ฝนไหม้
มันบ่มีแก่ๆเลย มีแต่เพิ่นแตกใหม่
โอ้
ชุดแรก แต่เพิ่นยังบ่หลายเด้อพี่น้อง
ก่อนหน้าสติ๊กเอาไว้ในตะกร้าเลยเด้อจ้ะ ยังว่าไปใส่แล้วก่อนหน้า
เริ่มแตก หน่ออือทือ
โอ้ ขึ้นมาพูนเลย ดึงเอาก็ได้เด้อจ้ะ ดึงเอากัน ในหัว
สิติดหัวขึ้นมานำ
ก็แล้วแต่ <laughs> มันก็ขาด
หัวน้อย
เอา ดึงเอา ได้หัวแล้ว บ่ได้ซ้ำ อันนี้ดิ อ่อนไม่แก่ เริ่มจะแก่แล้ว
เริ่มจะแก่แล้ว
ไปหาเลือกเอาหัวที่มันอ่อนๆ ติ๊กตัดใบเลยเด้อจ้ะ ดี มีไหมทางนี้ ยังบ่เห็น เจออีกสุมแล้ว มันอยู่เป็นสุม มันหาก็เริ่มออกเนาะ
แม่น
พูดถึงว่าเคนต้นนึง ถ้ามันออกหลายนี่ เป็นแผ่นเลย โอ้ย หมาเห่า
หมาสิกัดแข้งเด้อบัดนี้ หมาสิกัดแข้งเด้อ เดี๋ยวเรียกมาก่อน มา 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 มาเร็ว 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 เอา เอา มาเร็ว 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 น้อย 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 พุ้นน่ะวิ่งมาแล้ว น้อย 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 <laughs> จับได้บ่ <laughs> ไปพี่น้อง <laughs> บ่กัดละดอก ดิกหางมาปานนี้ <laughs> เด้ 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 กัดสติ๊กก่อนแหละ พอเด้ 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 นำทางแล้ว เซาเห่าแล้วบ่ ตามไปพี่น้อง หาเก็บหน่ออือทือกันต่อ กลับมาถึงบ้านแล้วนี่ครับ หน่ออือทือที่เราได้มา เพิ่นยังออกบ่หลาย เพิ่นเพิ่งเริ่มออก
พอได้กินเนาะ
พอได้กิน เอามาปอก ปอกคือเรากินหน่อข่าแหละพี่น้อง
คือกันเลยจ้า แต่มันสิบ่เผ็ดคือหน่อข่าเด้อ มันสิออกหวานๆหอมๆ แกงก็ได้พี่น้องว่ะ
กระทือหรือชื่อ
เอาได้หมดเลยเด้อจ้ะ ส่วนนี้เราสิตัด ส่วนนี้มันแข็งเราก็สิโปก โปกแบบนี้จ้ะ หัวเพิ่นนี่ก็กินได้เด้อจ้ะ แกงพี่น้องวะใส่แกงคั่ว เอาไปต้ม เอาไปลวกหรือเอาไปนึ่ง หน่อรุ่นนี้พอดีแซ่บนะบอกพี่นะ
พอดีเชฟหวาน หวานหอม
ตำแจ่วกะปิ ตำแจ่วกะปิ ไข่เจียว ทอดปลาแดดเดียว นี่ บ้านเฮาก็สิเข้าฤดูเก็บดอกกระเจียว มันสิออกพร้อมกัน อันนี้ก็กระทือ อันนั้นก็กระเจียว
แต่กระทือนี่กินหน่อได้เนาะ
อยู่ แม่กระเจียวกี่ดอก
กินดาว
อยู่ใต้บ่มีดอกกระเจียว ดอกกระเจียวมีแต่อีสานแม่นบ่พี่น้อง เหนือก็มีบ่ฮึมีเด้เนาะ
น่าบ่แน่ใจบ่เกก็บ่รู้
ถามพี่น้องพู้นแหละ
พี่น้องแต่ละพื้นที่กันเนาะ มันแตกต่างกันไป
ของกินเนาะ
ของกิน
แต่ละท้องถิ่น
แต่ละท้องถิ่น
แต่ละท้องถิ่นก็จะมีผักต่างๆ
ผักประจำท้องถิ่นเนาะ <laughs>
ของต่างๆแม่น ออกมาให้เรากินตามฤดูกาลจ้ะหลายพื้นที่ก็อาจจะบ่มีต้นอันนี้ หลายพื้นที่ก็อาจจะมี บ้านสติ๊กบ่มีจ้ะ ต้นกระทือนี่
ปอกมันปอกหน่อข่าเลย ปอกแล้วเอาไปต้มเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ต้มไปลวก
นี่ก็น้ำพริก
นี่กับน้ำพริกนี่ดิ
เดี๋ยว
หลายอยู่ให้สติ๊กปอกไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องใช้เวลาสักพัก เดี๋ยวมาแซ่บนำกันนี่ครับ หน่ออือทือหรือหน่อกระทือ ที่เราปอกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเอาไปลวกเนาะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้แซ่บช่วงนี้จะเป็นช่วงเพิ่นแตกหน่อใหม่ กินกับนี่เลย น้ำพริกกะปิ ใส่มะม่วง ใส่มะม่วงน้อยมะนาวเพลงพี่น้อง จัดมะม่วงเลยส้มคือกันเปรี้ยวเหมือนกัน ผัดแตงใส่ไข่ ไข่เจียวหมากโป๊ะที่เราเก็บมาไว้ <laughs> มกหน่อไม้ไว้บ่หมดกินมื้อละห่อเต็มพะโตกเลยมื้อนี้มาพี่น้องแซ่บนำกันครับ เมนูเรียบง่ายอีกคือเก่า
น้ำพริกกะปิ
ผักต้มผักลวกผักสด
หวาน
กะปิใส่มะม่วงน้อยแซ่บเด้หน่ออ่อนๆดูพี่น้องก่อน
หอมแซ่บอะ น้ำพริกกะปิแซ่บอะผัดแตงใส่ไข่
ก็มีรสชาติหวานเนาะสติ๊กเนาะ
หวาน
หวานบ่ได้เผ็ดคือหน่อข่าเด้อพี่น้อง
หวานหอมน้ำพริกกะปิคือแซ่บแท้เนาะ
<laughs> ไข่เจียว
หมักโปะเด้อ
จะกินโป๊ะนี่แหละเนื้อเพิ่นพอดีกินเลยเด้อดังโบ๊ะโบ๊ะเลยข้างในเป็นสีชมพูยังอ่อนอยู่
แซ่บแซ่บ อาหารเพื่อสุขภาพ
<laughs>
ผักล้วนๆ
ล้วนๆ
ช่วงนี้ต้องกินสมุนไพร ต้านโควิด
ที่หาเองจากธรรมชาติพร้อม ดอกกระเจียวแล้วบ้านเฮาเนาะ ออกหรือยังพี่น้อง หรือว่าเริ่มได้เก็บ กันแล้วเนาะ บ้านเฮา
คนยังบ่มีไผเก็บเด้
ถ้าฝนมาพุ่นเลยเนาะ ฝนมา ฝนยังบ่มาปานใดบ่เมื่อหั้นอาจจะพายุมาเนาะบ้านเฮาเนาะที่เบิ่งข่าว
หลังพายุนี่แหละ
แต่อีต้น เฮือนหลังคาไปเบิดเนาะ <laughs> ลมแฮงอีหลีบ้านเฮา
เป็นเฮือนนี่ต้องใช้วัสดุอย่างดี
ภาคใต้เฮาบ่ค่อยมีเนาะลมแรงๆหรือว่าต้นไม้บังหมดภูเขาบังหมดเนาะ
ช่วยได้
ไม่ค่อยมีช่วยได้ บ้านเฮาส่วนมากจะเป็นพื้นที่โล่ง
ที่ราบ
เป็นไร่เป็นนาเนาะมันเลยโล่ง
หมกหน่อไม้ก่อน
ลมมาแต่ละทีน่ากลัว แซ่บหอม ปีก่อนๆที่ผ่านมาเพิ่นออกหลายๆก็ ส่งให้พี่น้องไปหลายคนอยู่เนาะส่งหน่อไปพร้อมเป็นแนวใดแน่พี่น้อง พื้นที่
เอาไปปลูกเนาะ
เอาไปปลูกเนาะ
ได้กินแล้วบ่
ได้กินแล้วบ่ได้ขายแล้วบ่ เพิ่นก็ขยายง่ายเหมือนหน่อข่าเนาะหน่อข่าหน่อไผ่ทั่วไป
แม่น
เอาหัวไปฝัง แตกคือเก่า
แซ่บ
แซ่บ ธรรมชาติ ปิ้งไก่ก็เหลือไม้เดียวอยู่
<laughs>
ขายดีขนาดเมื่อวานนะ
พี่น้องแนะนำหลายหลาย
<laughs> ขอบคุณทุกคำแนะนำเลย
เดี๋ยวค่อยมาปรับใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
หัดกันไปจ้ะ
ทำไป
สีพิษเพิ่นให้เอาสีส้มแซด
<laughs>
ให้ผสมขมิ้นหรือไม่งั้นก็ไก่หมักสมุนไพรไปเลย
ค่อยๆทำไป ฝึกศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ แซ่บ กินกับข้าวปุ้น
มัน
กับขนมจีน
มีรสชาติออกมันๆ
แกงไตปลา โอ้
แกงขั่วกลิ้ง
เนาะ เข้ากันครับ
กับป่นกับแจ่วได้เบิด
ได้หมด เอาไปปลูกบ้านเฮาได้อยู่
ไม่หยัง
หมากได้คือเก่าเนาะ หมากเดื่อหรือหมากโบ๊ะ กัดมันจะดังโป๊ะโป๊ะ
<laughs>
เรียกหมากโป๊ะ
แซ่บ
แซ่บ เนื้อเพิ่นเป็นสีชมพู
อ่างพี่น้อง จะคำ แซ่บ ผักตามฤดูกาล
หาพี่น้องออก หาอยู่หากิน เก็บผักตามฤดูกาลเนาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน่อทือ หน่อพุด ดอกพุดออก เราจะเก็บมาทำเมนูแบบนี้แหละพี่น้อง ง่าย
ๆ นำเสนอสู่พี่น้องนำ เผื่อพี่น้องหลายคนบ่เคยกิน
ครับผม เอาสิเอาไปคั่วพริก คั่วใส่แกงพริกก็ได้เนาะหอมคือกันครับ
แม่น
สุดยอดเมนูบ้านๆ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า